และลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การนำ Mini เอ็ม ไอ โอ เข้าไปใช้ในระบบในองค์กร โดยใช้ประเด็นหลักที่สำคัญก็คือ What ผลลัพธ์ How ระบบหลัก และ Why ระบบสนับสนุนค่ะ ลำดับแรกนะคะ ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ ซึ่งผู้ที่จะร่วมนำเสนอประกอบด้วย คุณนูระไอนีเจมะ ครูระดับปฐมวัย ว่าที่ร้อยตรีหญิงนนทลีขวัญดี ครูระดับประถมศึกษา และคุณครูชุติมาพุ่มพระกุลจากครูระดับมัธยมศึกษาค่ะ เรียนเชิญโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะสำหรับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ ก็ได้มีการนำ Mindfulness in Organization หรือการสร้างสุขในองค์กรด้วยสตินะคะ มาปรับใช้ในองค์กร ซึ่งโรงเรียนสาธิตของเรานะคะ ก็มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษา ซึ่งมีการแบ่งฝ่ายการทำงานออกเป็นสามฝ่ายค่ะ นั่นก็คือฝ่ายระดับประถมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาค่ะ ในฝ่ายการทำงานย่อยนะคะ เราก็จะมีการแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายงานย่อยค่ะ เหมือนกันทั้งสามระดับนะคะ นั่นก็คือฝ่ายวิชาการค่ะ ฝ่ายแผนและงบประมาณ ฝ่ายกิจการนักเรียน และฝ่ายบุคลากรและสถานที่ค่ะ ซึ่งจากการสำหรับเหตุผลนะคะ ที่เรามีการนำ เอ็ม ไอ โอ มาใช้ในองค์กร ก็สืบเนื่องมาจากการทำงานในปัจจุบันนะคะ ที่ส่วนใหญ่แล้วองค์กรเราจะเน้นที่ผลลัพธ์ ความสำเร็จ รวมไปถึงคุณภาพและประสิทธิภาพของงาน ทำให้เกิดแรงกดดันกับบุคลากรในองค์กรและผู้บริหารค่ะ สิ่งเหล่านี้จึงส่งผลให้เกิดความเครียดในการทำงาน อีกทั้งการทำงานในองค์กรนะคะ ยังต้องมีการติดต่อประสานงาน ทั้งกับบุคลากรภายในและภายนอก บางครั้งก็มีการเกิดปัญหาในเรื่องของการประสานงานนะคะ อาจจะมีการประสานงานที่ไม่เข้าใจกัน ซึ่งจะส่งผลให้การใช้คำพูดการสื่อสารเนี่ยค่ะ เกิดความผิดพลาดและบางครั้งคำพูดที่ใช้ในการสื่อสารออกไปก็ส่งผลให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึกในด้านลบ จนทำให้การทำงานไม่ราบรื่น และก็ส่งผลต่อสัมพันธภาพระหว่างเพื่อนร่วมงานด้วยกันค่ะ ผลลัพธ์สุดท้ายนะคะ ก็เลยไปตกอยู่ที่ประสิทธิภาพของงาน ซึ่งงานที่ได้ก็ไม่เป็นไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควรค่ะ เราจึงได้มีการนำ เอ็ม ไอ โอ มาใช้ในองค์กรเพื่อแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ค่ะ ซึ่งเราก็ได้มีการทำแบบสอบถามนะคะ เพื่อสำรวจข้อมูลก่อนที่จะมีการนำ เอ็ม ไอ โอ มาใช้ในองค์กร ทำให้เราได้ทราบถึงปัญหาในเบื้องต้น โดยเฉพาะในส่วนของตารางสรุปการสำรวจนะคะ เราจะเห็นว่าบุคลากรในโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีความเครียดที่สูงมากกว่าปกติค่ะ
สำหรับกระบวนการทำงานนะคะ ในองค์กรเราเราก็มีด้วยกันสี่เสาหลักนะคะ เสาหลักที่หนึ่งค่ะก็คือการนั่งสมาธิก่อนเริ่มทำงาน เสาหลักที่สองนะคะก็คือการใช้ระฆังเตือนสติ เสาหลักที่สามนะคะก็คือการสร้างสติสนทนาในการประชุม และเสาหลักสุดท้ายค่ะ ก็คือการสร้างกติกาในการสื่อสารนะคะ ค่ะ โดยสี่เสาหลักนี้นะคะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพนะคะ ในการทำงานเราจึงมีการกำหนดแผนปฏิบัติงานนะคะ ไว้เริ่มจากหนึ่งเลยก็คือการสร้างความเข้าใจในองค์กรนะคะ แล้วก็การฝึกอบรมปฏิบัติบุคลากรทุกท่านนะคะ แล้วก็มีการออกแบบแนวทางนะคะ เพื่อดำเนินเป็นวิถีในองค์กร และมีการติดตามประเมินผลในระดับต่อไปค่ะ ซึ่งในขณะนี้นะคะ องค์กรของเรากำลังเข้าสู่แผนงานลำดับที่ห้าค่ะ ก็คือการประเมินผล ซึ่งจะเกิดขึ้นในปลายเดือนมกราที่จะถึงนี้นะคะค่ะ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยเห็นภาพกระบวนการทำงานของโรงเรียนเรานะคะ เรามีภาพตัวอย่างให้ทุกท่านรับชมค่ะ เสาหลักที่หนึ่งนะคะ ก็คือการนั่งสมาธิก่อนการทำงาน เอ่อเสาหลักนี้เนี่ยมันก็เป็นการพัฒนาสติในตนนะคะ โดยให้คุณครูแล้วก็คณะผู้บริหารทุกท่านเนี่ย นั่งสมาธิก่อนเริ่มปฏิบัติงานสองช่วงเวลาก็คือช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะคะ เป็นเวลาห้าหรือสิบนาทีนะคะ แล้วก็ในทุกเช้าวันพุธเลยค่ะ เราก็จะมีการนั่งสมาธิร่วมกันระหว่างคณะผู้บริหารแล้วก็ครูนะคะ หน้าเสาธง ซึ่งก็ทุกท่านจะได้เห็นดังภาพนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสค่ะให้นักเรียนด้วยได้ร่วมนั่งกับเราด้วยนะคะ จะได้เป็นการเตรียมสติก่อนเรียนหนังสือค่ะ แล้วก็เสาหลักที่สองนะคะ ก็คือการใช้ระฆัง เตือนสติค่ะระหว่างการทำงาน โดยโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีการเปิดเสียงตามสายค่ะ เป็นเสียงระฆังสติเตือนทุกๆห้านาทีก่อนหมดคาบเรียนนะคะ เพื่อให้ทุกคนในองค์กรนะคะ ตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ระฆังมาเตือนสติ แล้วก็ยึดถือปฏิบัติเป็นวัฒนธรรมองค์กรว่าเมื่อได้ยินเสียงระฆังแล้วเนี่ยจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร เราจึงมีการกำหนดขั้นตอนการปฏิบัติค่ะ เมื่อได้ยินเสียงระฆังสติออกเป็นสามขั้นตอนค่ะ คือเมื่อเสียงระฆังสติดังขึ้นเนี่ย เมื่อได้ยินแล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกของตนเองค่ะ เมื่อเราสามารถรู้ลมหายใจเข้าออกของตัวเองแล้วเนี่ย เราก็จะตระหนักในกิจกรรมที่ตัวเองกำลังทำอยู่ ก็จะได้รู้ว่าตอนนี้เรากำลังสอน เรากำลังพูดนะ หรือว่าเรากำลังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราไม่วอกแวกค่ะ มีสติอยู่กับในสิ่งที่ตนกำลังทำ แล้วก็ปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จค่ะ เสาหลักต่อมาค่ะ เรื่องของการสร้างสติในการสนทนาค่ะ ก็คือในการประชุมของเรานะคะ ก่อนเริ่มประชุมเราจะมีการทำสมาธิทุกครั้งเลยค่ะ เพื่อให้ แต่ละท่านเนี่ยมีสติอยู่ในตนนะคะ รู้ว่าตนเนี่ยกำลังพูดกำลังรับฟัง หรือกำลังแลกเปลี่ยนค่ะ เมื่อทุกคนเนี่ยมีสติในตนแล้วเนี่ยมันก็จะไปส่งผลต่อบรรยากาศของการประชุมค่ะ การประชุมก็จะเป็นบรรยากาศของกัลยาณมิตร แล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนอย่างสร้างสรรค์ค่ะ และ เสาหลักสุดท้ายนะคะ ก็คือเสาหลักที่สี่ค่ะ ก็คือการสร้างกติกาในการสื่อสารนะคะ โดยในองค์กรของเราเนี่ยเราก็มีการประชุมกันก่อนค่ะ เพื่อหาว่าอะไรคือปัญหาในการสื่อสารของเรา เพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่คุณครูนกแจ้งมาแล้วว่าเราทราบค่ะว่าเรามีปัญหา แต่เมื่อเรา มาทำโครงการ เอ็ม ไอ โอ เนี่ยเราก็อยากรู้ว่าแล้วปัญหาการสื่อสารของเราคืออะไร ก็ร่วมประชุมค่ะได้ห้าประเด็นด้วยกันคือ หนึ่งเลยค่ะ คือการพูดเร็วเกินไป สอง การสื่อสารด้วยอารมณ์ สาม ค่ะ การรับข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกต้อง สี่ การสื่อสารไม่ตรงประเด็น และห้าค่ะ การสื่อสารที่ขาดการรับฟังความคิดเห็น จากประเด็นปัญหาตรงนี้แหละค่ะ เราก็มาช่วยกันคิดว่าแล้วสติจะมาช่วยกำกับเราได้อย่างไร และนำไปสู่ ผลลัพธ์สุดท้ายค่ะ ก็คือการสร้าง กติกาในการสื่อสารออกมาเป็นสี่ข้อใหญ่ด้วยกันนะคะ ข้อแรกค่ะ เมื่อมีการพูดสื่อสารนะคะ ให้รู้ลมหายใจเข้า ใช้ภาษาฉันในการสื่อสาร ลดอารมณ์รุนแรง และก็ควบคุมจังหวะการสื่อสารค่ะ ข้อที่สอง เมื่อมีการพูดสื่อสารในที่ประชุม ให้รู้ลมหายใจเข้า ใช้ภาษาฉันในการสื่อสาร สื่อสารเฉพาะสาระสำคัญของเรื่อง สามค่ะ เมื่อมีการแสดงความคิดเห็นในที่ประชุม ให้รู้ลมหายใจเข้าออก ฟังด้วยความใส่ใจ ฟังด้วยใจเป็นกลาง และสุดท้ายค่ะ เมื่อมีการรับข้อมูลข่าวสาร ให้รู้ลมหายใจเข้าออก พิจารณาสิ่งที่ได้รับฟังอย่างมีเหตุผลค่ะ
ค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะมาดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราได้ทำตามกระบวนการที่เราได้วางไว้นะคะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ ทำให้บุคลากรนะคะ มีความสุขในการทำงานมากขึ้นนะคะ มีสติ มีสมาธิ แล้วก็ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบกับงานที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความคิดบวกนะคะ ก็ทำให้มีความสัมพันธภาพกับเพื่อนร่วมงานได้ดีขึ้น สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะ ทั้งในระดับของตนเอง ระดับทีม แล้วก็ระดับองค์กรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้ ดูแบบสำรวจนะคะ หลังจากที่เราให้บุคลากรได้ดำเนินการตามกระบวนการนะคะ เราก็มีการทำแบบสำรวจขึ้นมานะคะ ว่าบุคลากรได้ทำสมาธิก่อนการเริ่มงานนะคะ จะเห็นได้ว่าบุคลากรเนี่ยมีการทำสมาธิก่อนเริ่มงานอยู่ที่ แปดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างมากอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นประเด็นหัวข้อในการใช้สติในการทำงาน ก็จะเห็นว่าบุคลากรส่วนใหญ่ก็ได้ใช้สติในการทำงานมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกรณีใช้สติในการทำงานนะคะ มีเครื่องมือในช่วยในการเตือนสติระหว่างทำงานอย่างไร ก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่บุคลากรก็จะ ใช้โปรแกรมระฆังสตินะคะ ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะก็ มีการสื่อสารระหว่างบุคคลอย่างมีสติในการอยู่และการทำงานร่วมกันอย่างไร จะเห็นได้ว่า มีการให้กำลังใจกันมากขึ้นนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าบุคลากรมีความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น มีการให้กำลังใจ พูดภาษาฉันมากขึ้นนะคะ ค่ะและในหัวข้อต่อไปนะคะ ก็ มีการใช้กติกาในการสื่อสารไหมนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้กติกาในการสื่อสารนะคะ แล้วก็ มีการประชุมด้วยสติสนทนาตามกระบวนการของมินิไมโอ ก็จะเห็นว่าเรามีเรามีกระบวนการนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นความพึงพอใจในการทำงานนะคะ ณโรงเรียนนะคะ ก็จะเห็นว่า บุคลากรส่วนใหญ่ก็มีความพึงพอใจในการทำงานมากนะคะ แล้วก็มีความผูกพันในองค์กรมากขึ้นหรือไม่ก็จะเห็นได้ว่ามากเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะสรุปนะคะก็ ส่วนใหญ่ก็บุคลากรเนี่ย มีสติรับรู้ตนเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสุขก็มีความสุขมากขึ้น แต่ว่า ความเครียดเนี่ยถือว่าบุคลากรยังมีความเครียดที่สูงกว่าปกติอยู่ ประมาณแปดคนนะคะ อันนี้เราก็เลยคิดว่าอาจจะวางแผนในขั้นต่อไปอะค่ะ ว่า ว่าเราจะทำอย่างไรให้ บุคลากรของเราลดความเครียดได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศการติดตามวิถีหน่วยงานนะคะ เราก็จะมีการ พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะ ก็ท่านแรกนะคะก็ก็จะเป็นคุณครูในระดับชั้นระดับชั้นอนุบาลนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ย จะต้องอยู่กับเด็กนะคะ ในช่วงแรกคุณครูก็จะเล่าว่าเป็นคนใจร้อนนะคะ คิดอะไรเร็วทำอะไรเร็วนะคะ แล้วก็ เอ่อเมื่ออยู่กับเด็กเนี่ยก็อาจจะแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไม่ค่อยดีนัก แต่หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการแล้วอะค่ะ พบว่าคุณครูเนี่ยมีสติในการทำงานมากขึ้น นะคะ ก็ได้กำหนดรับรู้ลมหายใจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถหลังจากที่ทำกับตัวเองได้แล้วเนี่ยสามารถนำไปใช้กับเด็ก ได้ด้วยค่ะ อันนี้สำหรับคุณครูท่านแรกนะคะ
ค่ะ ในส่วนของครูท่านที่สองนะคะ ก็เป็นครูครูในระดับชั้นมัธยมศึกษาค่ะ ปัญหาที่เขาเล่าให้ฟังในคลิปวิดีโอนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการประชุมนะคะ ในแต่ละครั้งที่จะพบปัญหาว่าการพูดคุยออกนอกประเด็นหรือว่า เวลาที่ใช้ในการประชุมค่ะยืดเยื้อนะคะ ไม่สามารถที่จะ control ให้อยู่ในหัวเรื่องที่ต้องใช้ประชุมได้ ดังนั้นหลังจากที่เรามีการนำ เอ็ม ไอ โอ มาปรับใช้ในโรงเรียนนะคะ ก็ ทุกคนก็มีสตินะคะในการที่จะนำเสนอหรือว่าซักถามข้อสงสัยในหัวข้อของตนเองทำให้ช่วยลดระยะเวลาในการประชุม แล้วก็เลิกประชุมได้ตรงเวลามากขึ้นค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของ เอ่อคุณครูนะคะ ก็ทางโรงเรียนสาธิต อ่ามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ